ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร เธอคงยังไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คนเก่า เรายังคงเหมือนเพื่อนหยอกล้อเหมือนวันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น แต่ฉันคือคนหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบคิดอะไรไปไกลว่าเป็นเพื่อนกัน
อเล็กซ์ครับ
ครับ
คุณเห็นเขาคุณเห็นเขาคุณรู้สึกอะไรครับ
ก็ตอนแรกก็เห็นว่าเป็นเป็นไม้ครับ
ครับ
แล้วก็ก็คือคือเห็นละครที่เขาเล่นหน้าคุณที่เขาเล่น ตอนนั้นนะครับแล้วเหมือนเราก็ได้ยินอะไรเกี่ยวกับเขามาแบบในทางที่ดีนะครับในทางที่ดี แต่เราก็แบบแอบคิดว่าแบบไมค์จะมาเล่นหนัง เรื่องนี้ของเขาเป็นไมค์เพราะไมค์มันก็เดินเข้ามาครับตอนแรกมันใส่ มันใส่เสื้อกล้าม กล้ามสีเหลือง
อ่า
ผมเป็นสีทอง แล้วก็ใส่แว่นกันแดด
ไม่ถอดด้วย
สีส้มๆครับแล้วก็เดินเข้ามาแล้วนั่งตรงข้ามผมอะแล้วก็กอดอกอย่างนี้แล้วผมก็มอง
อ่า
ผมก็มองแบบไมค์แบบผมก็คิดอยู่ในใจว่าแบบ จะมาแสดงคอนเสิร์ตหรือว่า เออก็ก็คุยกันก็เออโอเคโอเคลองดูลองดูแล้วมันไม่ถอดเลยครับ นั่งอยู่นะไม่ใช้ ไม่แบบถอดไหมไหม
สรุปนี่คือเรานั่งนั่งจ้องกันอยู่ตลอดเวลาสรุปนี่คือเรานั่งนั่งจ้องกันอยู่ตลอดเวลาสรุปนี่คือเรานั่งนั่งจ้องกันอยู่ตลอดเวลา ความคิดตลอดเวลา
ใช่ครับ
เป็นแว่นสายตาของเขา อ๋อ แต่ว่าคนอื่นไม่รู้ ไม่รู้รู้ไหมเขา คิดว่าไงคิดว่าไงนะเขาเป็นอะไรของเขา
ผมไม่รู้ว่าเขา โอเคหล่อโอเคหล่อโอเคหล่อ หล่อในทางมันมาก คิดว่ามันไหมเพราะว่าดูท่าทางแล้วมัน มัน มันมีลุกตลอดเวลา
โอเคนั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึก เลือกสองตัวนี้ใช้ได้เลย เพราะในเรื่อง
ที่สุวรรณภูมิครับ ไม่เขาก็ยืนเต้นอย่างเงี้ย
ยืนนะครับอยู่คนเต็มไปหมดท่านผู้ชมไหนเต้นไงนะเต้นไงนะ
เราเต้นเหมือนแบบพูดอะไร เฮ้ยแบบแบบกะจากที่เราแบบเฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยกลายเป็นว่าญี่ปุ่นนี่มันแน่แน่ มันแน่
เออ
แต่พอไปเจอจริงๆคือพอไปรู้จักเขาจริงๆเขาจะชอบให้คนแกล้งครับ
อ๋อ
จริงเดี๋ยวนะจริงเหรอ
จริงถาม เหรอน่า น่ารักน่ารักมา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 ก
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล ว่าเป็นเพื่อนกัน